สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ และชาวลัคนาราศีกันย์ ก่อนอื่นขออนุญาตแจ้งเตือนทุกท่านฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตาม เพื่อรับฟังดวงของท่านทุกเดือน และจะมีกระดิ่งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆมานะคะ สำหรับเดือนนี้ มีผู้สนับสนุนเป็นเครื่องสำอาง Passion Cat นำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะ เป็นลิปทินท์ที่มีทั้งหมด 14 สีด้วยกัน หากใครเป็นแฟนคลับของเครื่องสำอางเกาหลีก็ ไปกดติดตามกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ เดือนนี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้าง ทางช่อง HoroNewGen เรา จะมีการอ่านดวงจากหลักโหราศาสตร์ไทย ด้วยการเคลื่อนตัวของดวงดาวบนท้องฟ้า ผสมกับการอ่านไพ่พ่อมดเมอร์ลินนะคะ สำหรับการดูลัคนาราศีที่ถูกต้องเลยจริงๆแล้วเนี่ย จะต้องมาจากการผูกดวงด้วยวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิด ซึ่งไม่ใช่การคำนวณมาจากวันที่เกิดในปฏิทินนะคะ จริงๆแล้วสำหรับท่านใดที่ต้องการทราบลัคนาของตัวท่านเอง สามารถตรวจเช็คได้จากเว็บไซต์ฟรีทั่วไปนะคะ ในคลิปนี้เราก็มีแปะเอาไว้ให้ที่ด้านล่างของคลิปด้วยนะคะ ลองไปเช็คกันดูนะคะ ถ้าทราบลัคนาแล้วก็มาฟังตามลัคนากันได้เลย แต่ถ้าหากไม่ทราบลัคนาของตัวท่านเอง หรือไม่ทราบเวลาเกิดจริงๆ ก็สามารถดูได้จากปฏิทินวันเดือนปีเกิด ตามหลักสากลก็ได้นะคะ แต่อาจจะไม่มีความแม่นยำเท่ากับการดูด้วยลัคนานะคะ แต่จะพอดูได้คร่าวๆ และการอ่านดวงนี้จะเป็นการอ่านดวงโดยภาพรวม ไม่ใช่ดวงส่วนตัว หากต้องการทราบดวงส่วนตัว ต้องดูดวงส่วนตัวของท่านด้วยวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดของตัวท่านเองนะคะ รบกวนติดต่อรายละเอียดที่ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ สำหรับดวงของชาวลัคนาราศีกันย์ประจำเดือน พฤศจิกายน 2564 เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ ชาวลัคนาราศีกันย์ค่อนข้างต้องบอกเลยว่าโชคดี มี ดาวที่สำคัญสำคัญย้าย นะคะ แต่ว่าก็จะมีอยู่แค่เรื่องเดียวเพียงเรื่องของทางผู้ใหญ่ ดาวผู้ใหญ่คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยได้ย้ายเข้าภพอริ แล้วทำให้ อาจจะต้องมีขัดแย้งกับทางผู้ใหญ่บ้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการควบคุมของตัวท่านเอง พยายามไม่ปะทะและไม่ สร้างความขัดแย้งโดยการ ควบคุมอารมณ์ของตัวเองไว้บ้างนะคะ ส่วนเรื่องอื่นๆเป็นเรื่องที่ดีมาก ทางการเงินก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ การสังคมกับเพื่อนๆค่อนข้างที่จะโดดเด่นและชัดเจน เป็นที่รู้จักในสังคมเพื่อนและเป็นที่โดดเด่นในการพิสูจน์ผลงานให้เพื่อนๆได้เห็น ในขณะเดียวกันการงาน ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาชักนำในการทำงานคิดงานได้งานคิดเงินได้เงินนะคะ ค่ะอันนี้เป็นในส่วนของโหราศาสตร์นะคะแล้วเราจะมาดูด้วยไพ่พ่อมดเมอร์ลินเพื่อเป็นการประกอบดวงอีกนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่ที่เราได้มีสับรอเอาไว้แล้วนะคะ เดือนนี้ค่อนข้างเป็นเดือนที่ดีของชาวราศีกันนะคะ แต่จะมีเพียงแค่เรื่องเดียวคือเรื่องอาจจะมีความรู้สึกขัดแย้งกับทางผู้ใหญ่บ้างแต่ก็เป็นเรื่องของอารมณ์ที่ท่านควรจะควบคุมด้วยตัวท่านเองพยายามไม่ใจร้อนก็จะผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่พ่อมดเมอร์ลินกัน เพื่อเป็นการ confirm ดวงอีกครั้งนะคะ ว้าวเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีค่ะ เป็นเดือนที่ดีจริงๆ ไพ่ประจำตัวของท่านลัคนาชาวราศีกันนะคะได้ไพ่คิงเลยค่ะ เดือนนี้ท่านจะค่อนข้างมีพลัง บุญสูงที่สุดในรอบปีเลยก็ว่าได้เมื่อเปรียบเทียบกับดวงดาวบนท้องฟ้าเป็นช่วงเวลาที่ท่านมีพลังดวงดาวเป็น มหาอุด ส่วนการเงิน จริงๆการเงินเนี่ยจะมีการเงินที่เข้ามาจากงานทางด้านการที่จะต้องอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยเป็นงานประเภทที่ต้องออก action มากพอสมควรแต่เป็นงานที่ได้เงินที่ดีแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีของการหาเงินเช่นกันนะคะสำหรับเดือนนี้ ไพ่พ่อมดเมอร์ลินได้บอกเอาไว้ว่าสำหรับการงานที่ กำลังคิดอยู่เป็นการงานที่กำลังจะเกิดเงินเม็ดโตเพราะว่าได้ไพ่การเงินที่ดีมากเลยค่ะเป็นการเงินที่ได้มาจากการ ติดต่อเจรจาด้วยนะคะแล้วค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่นทางด้านการติดต่อเจรจาเป็นพิเศษสำหรับเดือนนี้นะคะ ทางด้านความรัก ความรักเนี่ยต้องบอกเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชักนำ อาจจะได้รู้จักหรือมีโอกาสได้รู้จักกับ คนที่เรา รอคอยมานานต้องเรียกว่าเป็นบุคคลที่เหมือนเป็นคู่ในอดีตชาติ เพราะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาให้นะคะก็ลองทำความรู้จักกันไว้ นี่เป็นในส่วนของความรักนะคะการงานการเงินโอเคหมดทั้งสองแต่มีแค่เรื่องเดียวที่น่าเป็นห่วง ในส่วนของภพอรินะคะอุปสรรคนั่นเอง ระวังการขัดแย้งกับผู้ใหญ่ทางด้านการงานเท่านั้นเอง ค่อนข้างจะเป็นเรื่องของการขัดแย้งทางความคิดทางการงานมากกว่า แต่ก็ถือว่า ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะ ก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ยังไงเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่เริ่มต้นที่ดี อีกเดือนหนึ่งของปลายปีนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตาม